มีบ่อนการพนันเนี่ย ทุกคนรู้ ชาวบ้านรู้
แต่
แต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ฮะแต่เมื่อไหร่เจ้าหน้าที่รู้ก็เป็นเรื่องครับเหมือนกับที่เมืองคอนนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมฮะฝ่ายปกครองคราวนี้เป็นฝ่ายปกครองฮะไปจับบ่อนใหญ่ใจกลางเมืองคอนเลยครับแล้วปรากฏ โอ้โหลักลอบเล่นการพนันเปิดกันแบบนึกว่าร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงและที่สำคัญพอไปถึงเจ้าหน้าที่จับนักพนันได้นี่ดูฮะบ่อนเมืองคอนได้เป็นร้อยฮะเยอะขนาดไหนไปดูปฏิบัติการของเจ้าที่ฝ่ายปกครองก่อนครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะพอเข้าไปข้างในโอ้โห นักเพียบฮะใช่ฮะคุณนุ่นนักเล่นเนี่ยเป็นร้อยเลยนะ127
เพียบค่ะ
คนอย่างที่เราขึ้นให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยนะครับเป็นปฏิบัติการของ ทางกรมการปกครองครับไปบุกเข้าจับกลุ่มบ่อนการพนันขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ริมถนนสะพานยาวอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังสายของเจ้าที่รายงานว่าบ่อนแห่งนี้เนี่ยลักลอบเล่นการพนันแบบ 24 ชั่วโมงคือเรียกว่าร้านสะดวกซื้อเปิด 24 ชั่วโมงฉันก็เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกันอำนวยความสะดวกเลยนะฮะอยากพนันตอนไหนก็แวะมานะฮะเอาพูดกันแบบนี้เลยแล้วทันทีที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปเจอนักพนันชายหญิงครับร่วมกว่า100 คนแต่ละคนนี่แน่นอนครับพอเห็นเจ้าหน้าที่ก็แตกตื่นกันเลยพยายามจะวิ่งหนีออกทางประตูด้านหลังบ่อนขนาดบางคนเมื่อกี้เห็นนะคุณผู้ชมขนาดบางคนเหมือนจะออกจะกลับอ่ะเจ้าที่ก็บอกว่าห้ามขยับห้ามไปไหนยังกลับไม่ได้เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายคุณผู้ชมบางคนถึงขนาดไหนรู้ไหมดูฮะเจ้าหน้าที่ต้องไปตามฮะ ออกมาออกมาออกมาเห็นนะเห็นนะนี่ฮะ
จ้าเอ๋หนู เล่นซ่อนแอบกันเหรอ
เล่นซ่อนแอบฮะคุณนุ่นนะแต่ซ่อนอยู่ที่ใต้ท้องรถนี่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เจอฮะ จะซ่อนตรงไหนในบ่อนเจ้าหน้าที่เจอหมดฮะออกมาครับออกมานี่เจ้าหน้าที่ตามแบบนี้เลยนะครับจับได้ทั้งหมดนะฮะรวมเจ้ามือด้วย127 คนของกลางเงินสด 279,005 บาทครับแล้วก็อุปกรณ์เล่นการพนันและที่สำคัญก็มีการขยายผลค้นรถยนต์ของเจ้ามือภายในบ่อนด้วยนะครับก็เจอเงินสดอีก 800,000 บาทก็ยึดอายัดไว้ตรวจสอบสรุปแล้วเนี่ยเงินสดที่เจอนี่คือร่วมล้านนะครับสำหรับสภาพภายในบ่อนครับอยู่ในโกดังขนาดใหญ่กว้างขวางแล้วมีรั้วรอบขอบชิดสร้างกำแพงล้อมสูงเกือบ3 เมตรถูกปลูกอย่างดีแล้วมีการติดเครื่องปรับอากาศเป็น10ครับมีบริการทางการเงินแล้วก็จุดบริการอาหารแบบครบวงจรและที่สำคัญเอาจริงๆปกติเนี่ยเขาจะมีคนคอยเฝ้าต้นทางถึง10 จุดนะครับถ้าหากมีเจ้าที่มาตรวจสอบก็จะส่งสัญญาณเข้าไปภายในบ่อนให้เจ้ามือแล้วก็นักพนันได้หลบหนีไปทางช่องประตูลับแต่คราวนี้ไม่รอดนะครับคุณผู้ชมครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คุมตัวนักพนันทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชดำเนินคดีนะครับส่วนเจ้ามือ3คนเจ้าหน้าที่ก็อายัดบัญชีเพื่อสอบเส้นทางทางการเงินเพราะถือว่า การจับกุมครั้งนี้นะครับการที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปดำเนินการครั้งนี้ถือเป็นบ่อนพนันรายใหญ่ในภาคใต้เลยครับ
ค่ะเมื่อสัญญาณมีปัญหาหนีไม่ทันมันก็เป็นแบบนี้นะคะตอนไปมุดใต้ท้องรถนี่ออกมานี่เขินเหมือนกันนะ
ฮะแต่ไม่ต้องเขินฮะเจ้าที่บอกไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินออกมาเลยออกมาเลยนะฮะจับแล้วฮะ
โดนจับได้ มีคนเขินกันหลายคนนะคะ